กระบี่เลือกสสพรรคภูมิใจไทยเข้ามา คมนาคมก็เลยจัดสะพานจัดถนนมารองรับนะครับให้พี่น้องชาวกระบี่และคนไทยทุกคนได้รับความสะดวก กระทรวงสาธารณสุขเพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาลกระบี่สร้างอาคารผู้ป่วยเพิ่มขึ้น กระทรวงท่องเที่ยว เน้นให้กระบี่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวนะครับควบคู่ไปกับภูเก็ตพังงาตรังระนองอันดามันทั้งหมดอีกไม่กี่ปี ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ทุกสกุลเงินนะครับจะมาอยู่ในประเทศไทย เราจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของอาเซียนเพราะว่า ในประเทศไทย จะเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ตรงกลางประเทศอาเซียนทั้งหมด สะพานเชื่อมแลนด์บริดจ์ ชุมพรระนอง ประเทศไทยเรามีด้ามขวาน เราจะเชื่อมทะเลฝั่งอันดามันกับทะเลฝั่งอ่าวไทยเชื่อมกันโดยทางรถไฟครับอีกหน่อยสินค้าไม่ต้องไปอ้อมสิงคโปร์แล้วเข้าประเทศไทยสินค้ามาระนอง ขึ้นแคร่รถไฟยิงตรงไปชุมพรแล้วขึ้นแหลมฉบังประหยัดเวลา หนึ่งสัปดาห์ครับในส่วนที่เป็นระนองชุมพรมันก็จะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมแหล่งเศรษฐกิจเพิ่มโอกาสการทำงานส่วนกระบี่ตรัง ภูเก็ตพังงา ระนอง เราเก็บไว้เป็นเมืองท่องเที่ยวครับผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคไตก็จะสามารถฟอกไตได้ทุกอำเภอทุกอำเภอกระบี่จะมีศูนย์ฟอกไตให้กับผู้ที่เจ็บป่วยโรคไตครับ ภูมิใจไทยกลับมาเที่ยวนี้ ทุกโรงพยาบาลซึ่งไม่ยกเว้นกระบี่ด้วยจะมีเครื่องฉายรังสีโรคมะเร็งให้กับผู้ป่วยมะเร็งทุกคนคนในกระบี่ไปฉายรังสีที่โรงพยาบาลกระบี่ครับให้ผู้สูงอายุคนไทยทุกคน ที่มีอายุเกินหกสิบ ได้รับ กรมธรรม์ประกันชีวิตมูลค่า หนึ่งแสนบาทถือไว้ในมือครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราสิ้นอายุ ลูกหลานเราก็จะได้รับมรดกของเราในความที่เป็นผู้สูงอายุของคนไทย หนึ่งแสนบาทเอาไปเบิกใช้ได้ สองหมื่น บาทครับเอาใบนี้ค้ำเอาไว้ครับ ต่อไปที่จะทำทันทีโควิด คุกคามเรามาสามปีครับ พรรคภูมิใจไทยกลับเข้าไป ก็จะพักหนี้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทให้พี่น้องสามปีพี่น้องก็ไปทำมาหากินแล้วก็เก็บเงินเก็บทองไว้ปีที่สี่ค่อยมาผ่อนครับพรรคภูมิใจไทยจะจัดให้มีกองทุนครับคนไทยทุกคนกู้ได้ ห้าหมื่น บาทมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินครับ ตัดวงจรเงินกู้นอกระบบพี่น้องจะไม่ต้องไปเสียร้อยละสามอีกต่อไป กู้มาห้าหมื่น เอาไปทำอะไร ให้ธุระเราเรียบร้อย วันที่หนึ่งของเดือนถัดไป พี่น้อง เอามาคืนวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดอกอยู่ในนั้นเป็นเวลาหนึ่งปีครับ นี่คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยจะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องทันทีในหกเดือนแรก สอง สี่ หนึ่ง ก็คือเขตหนึ่ง สอง สาม นะครับแล้วตบตูดด้วยเบอร์เจ็ดพรรคภูมิใจไทย อนุทินโกหนูจะได้มาทำงานให้กับคนกระบี่ครับผม เชื่อฟัง แล้วจงรักภักดีซื่อสัตย์กับคนกระบี่ครับพรรคภูมิใจไทยครับพี่น้องสตอฝักนี้ไม่ถึงกรุงเทพครับจะเหลือแต่เชือกทิ้งไว้ในกระบี่นี่แหละครับผูกมัดใจกันเอาไว้ขอบคุณมากครับ
จริงๆทุกคำ